สวัสดีค่ะ พบกับช่อง จอยลี่ Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้จะชวนทุกคนมาทำขนมง่ายๆค่ะ ในงบ 37 บาทจากสินค้าใน 7-Eleven นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่ามีวัตถุดิบอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยค่ะก็จะมี กล้วยหอม 1 ลูกนะคะ 8 บาทค่ะ มีโอรีโอ 15 บาทค่ะ แล้วก็จะมีโยเกิร์ตรสสตรอเบอรี่นะคะ หรือว่ารสอะไรก็ได้ที่เราชอบค่ะ อันนี้ซื้อมาในราคา 14 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็ให้เรา เตรียมถุงร้อนนะคะ หรือว่าถุงแกงนะคะ แล้วก็แกะ โอรีโอใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็ จะบดเขานะคะ นี่ เราจะใช้ขวดในการบดขนม บดให้ละเอียดเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเทลงใส่ในภาชนะที่เราต้องการได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้ช้อนกดลงไป ให้มันเสมอกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะหั่นกล้วยหอมเป็นชิ้นๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำมาเรียง ใส่ในแก้วเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ตักโยเกิร์ตนะคะ ลงไปค่ะ เหมือนแก้วเราจะเล็กเกินไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตกแต่งด้านบน นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แนะนำให้แช่ตู้เย็นก่อนนะคะ ค่อยนำออกมาทานค่ะ ถึงเวลามาชิมกันแล้วนะคะทุกคน คำแรกนะคะ โยเกิร์ตแล้วก็โอริโอเข้ากันดีมากเลยค่ะ เมนูนี้นะคะ ถือว่าโอเคเลยค่ะ เมนูนี้นะคะ ถือว่า อร่อยโดนใจหลายๆคนแน่นอนค่ะ เป็นไอเดียในการทำขนมง่ายๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ กินต่อเรา